ผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอนะคะ สีเหลืองดอกคูณคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะขนาด หนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าขาขนาด หนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตรสามารถนำไปตัดเสื้อได้หนึ่งตัวหรือว่านะคะ คุณลูกค้าจะนำไปตัดผ้าถุงก็ได้หนึ่งตัว หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดกระโปรงก็ได้หนึ่งตัว แต่ถ้าคุณลูกค้าจะสั่งจะนำไปตัดชุด คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาสองชิ้นได้เลยนะคะสองชิ้น สามพัน บาท สองชิ้น สามพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะ ให้กับคุณพี่อรอนงค์นะคะ อยู่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทย วันนี้นะคะ คุณพี่ช้อปปิ้งนะคะ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือคุณลูกค้าขาผืนนี้สีเหลืองดอกคูณ ผืนนี้สีเหลืองดอกคูณสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมแท้ทอมือค่ะ คุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ จากกลุ่มนะคะ ทอผ้าไหมของจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ราคาชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงคุณลูกค้าขาทางร้านมีของขวัญของฝากช่วงเทศกาลสงกรานต์มอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าเนาะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าค่ะผืนนี้สีเหลืองทองสวยๆจ้ารวมไปถึงนะคะเมื่อ สองสามวันนี้แหละคุณพี่ก็สั่งซื้อนะคะ สีเหลืองทองไปเรียบร้อยอีกหนึ่งชิ้นเนาะอันนี้เป็นชิ้นที่สองนะคะสำหรับสีเหลืองดอกคูณนะคะ คุณลูกค้าคะถ้าสีเหลืองทองนะคะ คุณลูกค้าคะทางเส้นยืนนะคะ จะใช้เป็นสีดำแล้วทางทอเราจะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ ในการทอเวลาทอออกมาก็จะมีความแบบว่าเป็นเหลือบแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเหลืองทองสวยๆคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะสีเหลืองดอกคูณก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นสีเหลืองทองคุณลูกค้าคะก็จะมีความเป็นเหลืองที่เข้มกว่าเป็นเหลืองที่เข้มกว่า ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตร ขนาด หนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตร คุณลูกค้าขาผ้าไหมแท้ทอมือ ผ้าไหมแท้ทอมือสีเหลืองทองสวยๆจ้า นี่เลยค่ะ ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้ ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้ค่ะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยผ้าไหมแท้ทอมือนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ มีมากมายหลากหลายสีมากๆคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ผ้าไหมแท้ทอมือคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีสีครีมนะเห็นไหมสีครีมนะคะ สีขาวงาช้างก็สวยนะคะ สีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาสีชมพูกลีบบัวจ้าหรือว่าจะเป็นสีชมพูหวานๆนะคะคุณลูกค้าขาสีชมพูหวานๆสวยๆแบบนี้เลยพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะสีม่วงค่ะสีม่วงพระเทพค่ะสีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าราชินีสีฟ้าราชินีสวยๆนะคะคุณลูกค้าขาสีฟ้าสีฟ้าราชินีที่เข้มเข้มขึ้นมาเกือบๆถึงสีฟ้าน้ำทะเลนะคะคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมสุดๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าสามารถ capture หน้าจอนะคะ capture หน้าจอแล้วสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหรือว่าจดใส่กระดาษไว้ได้เลยนะคะจดใส่กระดาษเตรียมไว้ได้เลยคุณลูกค้าขาเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์แปดเก้าจ้ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปดค่ะสีฟ้าค่ะสีฟ้าเข้มนะคะสีฟ้าราชินีเข้มนะคะคุณลูกค้านะไม่ถึงสีฟ้าน้ำทะเลเพราะถ้าสีน้ำฟ้าน้ำทะเลมันจะเป็นสีฟ้าที่เข้มมากๆนะคะคุณลูกค้าเนาะนี่เลยค่ะ สีฟ้าราชินีนะคะสีฟ้าราชินีเข้มๆนะคะ โอเคค่ะ อ่าเตรียม ซี เอฟ ไว้ได้เลยนะคะ capture หน้าจอไว้ได้เลย capture หน้าจอไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะชื่นชอบสนใจนะคะเดี๋ยวนุ่มดูให้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้ค่ะ สีเหลืองค่ะสีเหลืองทองสีเหลืองสีเหลืองทองเป็นผ้าไหมแท้ทอมือเป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าขาสวยนุ่มพรีเมียมมากๆอบนิ่มเรียบร้อยอาบน้ำยานะคะคุณลูกค้าขาอาบน้ำยากันสีตกเรียบร้อยจ้าสีเหลืองทองค่ะ ต่อไปค่ะคุณลูกค้าขาสีม่วงก็จะเป็นสีม่วงนะคะคุณลูกค้าขาสีม่วงพระเทพสีม่วงพระเทพสวยๆสีม่วงพระเทพสวยๆผืนนี้คุณลูกค้าขา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทขนาดหนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตรขนาดหนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตรคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งจ้า สีชมพูก็มีนะคะคุณลูกค้าขาสีชมพูค่ะอันนี้จะเป็นแบบว่าชมพูหวานๆนะคะงานแต่งคุณลูกค้าขาสวมใส่ได้เลยนำไปตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้านะถ้าหุ่นเล็กๆนะไซส์ เอส เอ็ม นะคะสามารถนำไปตัดชุดแสกสั้นๆอย่างเงี้ยก็น่ารักนะคะคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายไอ้ผ้าไหมนะคะผ้าไหมแท้ทอมือเป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะรวมไปถึงมีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่าจะรับเป็นสีชมพูกลีบบัวดีคะสีชมพูกลีบบัวสวยๆสีชมพูกลีบบัวสวยๆคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยพรีเมียมมากๆค่ะขนาดหนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตรขนาดหนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตรคุณลูกค้าขา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า สีขาวค่ะสีขาวงาช้างสีขาวสีขาวงาช้างสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้เลยนะคะคุณลูกค้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยสนใจสั่งซื้อสินค้าโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะสีขาวค่ะสีขาวงาช้างสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ อีกหนึ่งเฉดสีแนะนำอีกหนึ่งเฉดสีแนะนำจะเป็นสีครีมค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเออไม่อยากใส่สีเหลืองหรือว่ามีสีเหลืองอยู่แล้วเนาะอยากใส่แบบว่าเป็นสีครีมครีมนะคะคุณลูกค้าขาทางร้านจัดให้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้เลยคุณลูกค้าขาหนึ่งผืนนะขนาดหนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตรสามารถนำไปตัดเสื้อได้เลยสามารถนำไปตัดผ้าถุงก็ได้หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดกระโปรงก็สวยนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าถ้าอยากตัดชุดล่ะถ้าอยากตัดชุดที่เป็นผ้าพื้นทั้งหมดคุณลูกค้าสั่งซื้อสองชิ้นนะสองชิ้นนะคะคุณลูกค้าขา สามพัน บาทนะคะคุณลูกค้าขาสองชิ้นนะคะสั่งซื้อสองชิ้นได้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็ไปออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบเลยเนาะก็จะเป็นชุดสีพื้นก็จะเป็นชุดสีพื้นทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าขาและที่สำคัญเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะสั่งซื้อสินค้าทำอย่างไรนะคะคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายยังไงก็กดติดตามกด subscribe กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะคุณลูกค้านะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่เล่น TikTok อยู่นะคะคุณลูกค้าขาทางร้านก็มีช่อง TikTok แม่มะลิผ้าไทยนะคะเข้าไปกดติดตามได้นะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะวันนี้นะคะคุณพี่นะคะคุณพี่ออนอนงนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยววันนี้นุ่มส่งให้เลยนะคะจะส่งวันนี้นะคะคุณลูกค้าขาถึงคุณลูกค้าก็ประมาณวันเสาร์เนาะประมาณประมาณวันเสาร์นะคะคุณลูกค้าขาเสาร์อาทิตย์เนาะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะเลือกซื้อผ้าไหมสวยๆเลือกซื้อผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอจากร้านแม่มะลิผ้าไทยคัดเลือกคัดสรรจากกลุ่มแม่บ้านนะคะคัดเลือกคัดสรรจากกลุ่มแม่บ้านนะคะทำผ้าไหมหมู่บ้านทอผ้าไหมนะคะปลูกหมอนเลี้ยงไหมคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนี่เป็นชิ้นที่สองเนาะคุณพี่อรนงค์ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะช่วงนี้ค่ะเนี่ยแหละก็สีสีเรียกขายดีค่ะเพราะว่าได้ใส่ทุกวันจันทร์ด้วยรวมไปถึงนะคะเดี๋ยวจะเดือนกรกฎาคมนะคะคุณลูกค้าค่ะก็ต้องได้ตัดนะคะร่วมนะคะพิธีอีกหลากหลายเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะมีความสำคัญมากๆนะคะคุณลูกค้านะยังไงก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยชอบผ้าไหมแท้ทอมือกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด subscribe ไว้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้น้องขออนุญาตจัดส่งให้นะคะพี่จ๋าปลายทาง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่คะขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรฝากดูฝากชมด้วยค่ะ